สวัสดีครับสวัสดีครับ กำลังคุยกับน้องว่าให้อยู่เรียนที่นี่ให้จบ เดี๋ยวไปจัดการเรื่องแม่ให้เรียบร้อย แล้วกลับมา เดี๋ยวค่าหงค่าหออะไรเดี๋ยวจะช่วยกันเข้าไปกลางคันเนี่ย มันจะเรียนไม่จบ เอาให้จบก่อน ส่วนปวสจะไปกลับไปนู่น หรือจะต่อที่นี่ ก็เดี๋ยวหาทุนหาอะไรให้ จะได้ไม่ต้องเสียอนาคตเราเป็นลูกกตัญญูก็ต้องจัดการเรื่องแม่ก่อน เนาะเดี๋ยวกลับไปจัดการเรื่องแม่ให้เรียบร้อย ผู้ปกครองมีขาดเหลืออะไรก็บอก นะครับ ผ่านอาจารย์ชูผ่านหัวหน้าแผนก
ปีอะไรนะปว 3
สู้ๆลูก ปวช 3 นู่นที่ปรึกษาอยู่นู่น
โอ้
จะจบอยู่แล้วเหลืออีกเทอมเดียว นะลูกนะ
เขาก็ตัดสินใจแล้วขอว่าเดี๋ยวเขาจะเรียนที่จบนี่แหละ
โอเค เรียนให้จบ จะต่อปวสที่นี่ก็ต่อ แล้วก็เดี๋ยวทางวิไลก็จะหาทุนเป็นเคสพิเศษให้ ก็เดี๋ยวเอาเบอร์คุยก็ได้เดี๋ยวผมฝากเนาะ ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องช่วยดูแล เรา ก็ยังไงก็นั่นแล้วก็เดี๋ยวทางนี้ก็ลาเรียนให้เด็กเข้มแข็งนะลูกเข้มแข็ง ไปต่อ
เอาดีแต่เมื่อวานเยอะนะเมื่อวานออยเลยนะ พูดไม่รู้เรื่อง
เป็นเราเราก็ลอยเราก็ไม่ไหวหรอก เนี่ยเดี๋ยวหนูให้เลขที่บัญชีไว้ลูกจะได้ไม่ต้อง ถ้าเราไม่ได้ ที่บัญชีเดี๋ยวโอนไปแล้วก็จะมีครูที่ปรึกษารู้
ขอครู ใช่ขอครูไป
ขอครูรู้แม่
พาหมอพาแม่หาหมอ แล้วก็บอก
ข้าวกลางวันอะไรใช่ไหม
เหมือนนักดีเลย
ขายไก่ทอดด้วยขายไก่ทอดในตลาดนัดด้วย เนี่ยเขาก็หารายได้ระหว่างเรียนด้วย
น้องขยัน
แล้วคุณครู
แต่ครู
อ้นเขาก็ครูที่ปรึกษาเขาดูแลอยู่แล้ว เห็นว่าให้ทุนด้วยเนี่ยคุณครูที่ปรึกษาว่านี่ ไม่ เนี่ย
ไม่ค่อยจะ
คนเนี้ยไม่ค่อยออกหน้าเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
ค่ะ
นะเบื้องหลังทั้งหมดดูแลเด็กอยู่
ขอบคุณค่ะ
ก็เดี๋ยวช่วยบอก คุณแม่ใช่ไหม
ค่ะ
เป็นคุณแม่บอกด้วยว่า ให้อยู่นี่เหอะ เดี๋ยวเราช่วยกันดูแล เนาะค่าเช่าห้องค่าอะไรเดี๋ยวช่วยกัน อีกนิดเดียวเองลูก เนาะ
ถ้าจบปวชค่อย
จบปวชแล้วคิดใหม่อีกทีนึงแต่ถ้าบอกว่าอยู่นี่เรามีรายได้เมื่อกี้ ร้าน อาหารนั่งดูเลอ่ะเขาก็โทรมาว่าถ้าเด็กไม่มีรายได้ตอนเย็นไปช่วยเสิร์ฟเขาก็จะให้ วันละ300 400ก็ยังดีกว่า นะลูกเห็นว่ามีคนชาวระยองเขาไม่แล้งน้ำใจเขาช่วยเราอยู่แล้ว นะโอเค
ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยว
แล้วมีตังค์ไหมเนี่ย มีเท่าไหร่
เยอะ
มีเยอะแล้วเหรอเมื่อวานเด็กอยู่ที่ตรงนั้นครูจะช่วยตรงนี้ โดยที่เขาไม่ได้ทำ
ไม่ได้รายงาน แล้วก็เดินไปจับที่โรงโอเค
ใช่ เราจะได้ทำ
ครูก็จะสองคนที่ ส่วนใหญ่
ไม่ ไม่แบมือกราบครั้งเดียวลูกไม่แบมือ กราบครั้งเดียวไม่แบมือ ไม่กำลังให้
โอเคลูก
เมื่อวานเมื่อวันอาทิตย์มาไม่มีใครมอนิเตอร์เลยตอนนี้ให้ไอ้เจ้าไอ้หัวหน้าส่วนกลาง
บอกแม่
เรื่องทอง
กลับบ้าน
ที่
บ้านนะ กลับไปบ้านย่า
เราจะได้มีข้อมูลและทำมาตรการได้
โอเคลูก
เราไม่รู้ส่วน ทำมาตรการต่อไปตามมาตร ระยองนะโอ้มันอยู่นานแล้วนี่ แล้วไปเช่าห้องเนี่ยนะ เช่าห้องมากี่ปีแล้วเนี่ย ตั้งแต่ ตอนนั้นแม่แข็งแรงก็ทำงานปกติ แล้วตอนแม่ป่วย บอก
โอเคครับเรียบร้อยครับ
เป็นไรครับ
เรียบร้อยครับ
โอเค พี่เอาตังค์มา 3,000